สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำผมยาวกันค่ะทุกคน คือแบบไม่ยากเลยไม่ซับซ้อนด้วย ไม่ต้องเอาอะไรมาต่อกันให้มันเป็นผมเลยนะคะทุกคน ก่อนอื่นเราจะไปที่ทรงผมที่เขาอัปเดตมาให้ก่อนนะนี่ ใครยังไม่อัปเดตก็ไปอัปด่วนๆเลยนะจ๊ะ นี่ เมื่อเราได้ทรงผมแล้วเราก็จะเปลี่ยนสีผมกันเลยนะคะ พี่ปอจะเอาเป็นสีเหลืองเพราะว่า เคยมีน้องๆบอกว่าพี่ปอหนูอยากให้ทำละครสั้นเรื่องเจ้าหญิงราพันเซล คือช่วงนั้นแบบมืดแปดด้านมากเลยอะจะทำยังไงราพันเซลใช่ปะเพราะว่าผมต้องยาว นี่ แล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดนี้ก็คือเป็นชุดอลิสนะ นี่ชุดนี้พี่ปอวงไว้ให้แล้วนะ Death of Alice in Wonderland ชุดนี้มันก็จะแบบว่าทำให้ผมยาวแบบสวยสวยเก๋เลยทุกคน ไม่มีอะไรยากเลยจ้ะ ไป กดตัวใหญ่เลยจ้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่เห็นไหมมันจะมีขึ้นภาษาอังกฤษตรงเนี้ย เนี่ย ลาดเนี่ย ใหญ่มาก พี่ปอวงไว้ให้แล้ว เผื่อใครไม่รู้ก็ นี่ก็ small small ก็เล็กๆ คือถ้าเกิดว่าทำตัวเล็กมันก็ผมสั้น เสียดายตรงเนี้ยทุกคน มันจะไม่ใช่เจ้าหญิงราพันเซลดิ มันจะกลายเป็นเจ้าหญิงยักษ์ไปนะสิ เห็นไหมอะ ผมยาวเวอร์อะ สวยด้วย ไม่ต้องเอาอะไรมาต่อกันให้มันเป็นผมวุ่นวายแล้วนะทุกคน คือได้อะ ดูดิ นี่ เห็นป่ะ โอ้โห นี่โฆษณายาสระผมต้องเข้าแล้วนะ รู้หรือเปล่าฮะ ยาวขนาดนี้ ใช้กี่ขวดดีเนี่ย โอ้โห ดีมากอะทุกคน เฮ้ย เบื่อตอนผม ไม่ใช่เบื่อตอนผมสั้นนะ เบื่อตอนตัวเล็กอะ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าหญิงราพันเซลไม่ได้ละสิทุกคน นั่นน่ะดิ เห็นปะ อุ้ย และอยากจะรู้ไหมว่าใส่ชุดอื่นได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะว่าใส่ชุดอื่นได้หรือเปล่า พี่ปอจะเป็นชุดนินจานะคะทุกคน เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเพิ่มเติมทำให้ตัวใหญ่ ถ้าตัวใหญ่พี่ปอคิดว่าผมมันน่าจะยาว เดี๋ยวพี่ปอจะใช้เป็นพรมกันแล้วกันนะจ๊ะ วันนี้จะกลายเป็นผีพรมหนึ่งวันนะจ๊ะทุกคน เอาพรมมา ปิ้ง ได้พรมมาแล้ว เราก็กด ขยายให้มันใหญ่เลยค่ะทุกคน บวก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 เข้าไป บวกเข้าไปเยอะๆ เยอะๆเยอะๆเยอะๆ เยอะ เย้ เฮ้ย ไม่น่าจะยาว ถ้ายาวมันต้องถึงขาดิ เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวพี่ปอขอบวกเพิ่มอีกก่อนละกันนะ ยาวแต่ยังไม่สะใจอ่ะ ต้องเอายาวที่สุดในจักรวาล เหมือนแบบว่าตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยผมสั้นเลย เกิดมาปุ๊บผมดำ ผมดกดำยาวสลวยสวยเก๋เลยจ้ะ ตื่นมาปุ๊บนู่น ผมยาวถึงหัวเข่าเลยอะ ถึงฝ่าเท้าปลายเท้าเลยทุกคน นี่โอ้ย ใครเคยผมยาวที่สุดแค่ไหนบอกพี่ปอด้วย เคยยาวที่สุดในชีวิตแค่ไหนสำหรับคนที่เคยไว้ผมยาว พี่ปอมากสุดก็เลยหลังมาหน่อยนึงอะ เกือบเกือบเอวแค่นั้นเองอะ ยาวสุดในชีวิตแล้วแค่นั้น เฮ้ย ถามว่าอยากไว้ผมยาวก็อยากเนาะดูแล้วแบบสวยแต่ตอนนี้คือแบบว่าแก่แล้วไงผมร่วงเยอะด้วยไว้ยาวไม่ได้ ไว้ยาวไม่ได้ <laughs> เพราะอะไรเดี๋ยวหัวบาง <laughs> นั่นน่ะดีแต่ว่าอันเนี้ยทุกคนคือมันเดินไม่ค่อยดีเลยอ่ะไม่เหมือนชุดอลิสอ่ะคือแบบอันนั้นคล่องตัวมากกระโดดกระโดดฟุบฟับฟุบฟับโอ้โห ตีลังกา108ตลบได้เลยโอ้โหพี่ปอเวอร์ใช่ใช่คือแบบเดินยากมากอันเนี้ยดูดินี่ขนาดเป็นนินจานะกระโดดยังไม่ค่อยได้เลยอ่ะจะว่าขาใหญ่ก็ไม่ใช่นะ <laughs> จะว่าผมเยอะหนักผมก็ไม่น่าจะใช่นะคือแบบเหนื่อยมากในการเดินอ่ะทุกคนเนี่ยเห็นป่ะ กว่าจะเดินโอ้โห กว่าจะถึง ดูดิ เหนื่อยมากเลย ลองไปทำกันดูนะคะทุกคนสนุกมากเลยจะบอกให้นี่ปิ้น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 ไม่ใช่ปิ้นปิ้นต้องแบบเป็นแบบว่านิ่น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 จ้า อันนี้ก็จะเป็นเจ้าหญิงเหมือนกันอันนี้จะเป็นเจ้าหญิงแบบว่าน่ารักน่ารักเจ้าหญิงหลงยุคค่ะทุกคนอันนี้คือแบบว่าหลงมาอยู่ในเมืองแบบ เมืองปัจจุบันนะทุกคนโอ้โหตามหาเจ้าชายจ้ะทุกคนแต่ผมแบบ สวยอะ่ะลองเอาไปทำกันดูนะจ๊ะไปละจ้าบ๊ายบายน่ารักมาก